เรือกูวินมากันเลยตุกปั๊มเนี่ยรถตรีคุณตรีแล้วก้อยไปเติมมาดาวกับชิบก นุ้ยนึกว่าวิชาเด็กแหละกันที่คุณที่ก็มันดาวกับชิบกเลยที่โรงเรียนอ๋อ ถึงนี่แหละว่าเจ้านี่กูมาลบแล้วลบลบแล้วรถกูยังไม่ไปแดงแฟบลบแล้ว แล้วใจก็มาเขียนแล้วว่าตกแล้วนุ้ยแหละเขียนมาทุกแล้วแล้วรถไฟอ่ะว่าที่คุณที่ที่ว่ามันทุกแล้ว นี่ไม่ใช่วิชาเล็กนี่รถกูอาดุงเจงกินเจ้าว่าหนุ่ยลงยันนายแกไม่ดี ลงยันด้วยเห็นเวลาก็ชื่อรถกันไม่ก็ต้องป่าไปหาป่าเจิมถึงอันหนุ่ยจ๋ากับหนุ่ยเจอไม่ไม่ดีว่า หนุ่ยมีวิชาเมื่อเล่นลุงเด็กเออ วิชาเลยมึงมีวิชาก็เมื่อเล่นลุงเด็กเลยถ้าสมมติว่าหนุ่ยจ้องตาเชื่อเป้ง ถึงเชื่อมันก็จะจ้องตาหนุ่ยเป้ง แล้วเชื่อไม่ก็ ก็ไปอย่าเชื่อเขากั้งมาที่ในกล้องนู่น มึงไม่ไปโรงเรียนวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์ โอ้ถึงไงไปหน่อย นี่ที่หมาข้าวแกงเบอร์จ้องไปให้แม่เลย น้อยเลยข้าวแกงเบอร์จ้อง ข้าวหมูอะไรบ้านลุงแดงเรื่องมากมายหนูเจียวไปให้หมูโอ้ยังยังยังอันเจ้าว่าจะหมุดเป็นไปได้หนุ่ยก็มันพืชลุงแดงไปจะคิดกัน เอาทำไรมันพืชเอาไปทอดไก่เลยเล็กว่าแม่ทอดไก่ให้หนุ่ยก็ไม่มีมันพืช เอาละไม่มันพืชแต่ทอดเปลือ แม่เอาจอบไปล้างถึงแม่เอาจอบไปตากเล็ด พอตากเล็ดสักบากถึงแม่เอาไข่ไปจ้าง ลงบนจอบไปเนี่ยถึง ไข่ที่ทอดจากจอบ จนจานั้นอะไรจนไอ้จาลังคุยเลยนี่ว่างนี่ลุงแดงเออที่หนุ่ยก็มันกายลุงแดงยึดเจ้าว่า ลุดขาติดที่ลุงแดงยืมหนุ่ยอ่ะ แล้วกูยืมมึงไปเลย กูไม่เคยยืมเคยเบียร์นี่ นี่ปีนี้ไม่ยืมเคยตีนี่ปีนี้ขึ้น อ๋อ จะแดงว่าหนุ่ยหน้าควันกันนั่นอ๋อก็โทษทีลุงแดงหนุ่ยควันอ๋อ แล้วทุกวันทุกวันเมื่อแม่มึงเมาเองกามู แต่วันนี้แม่มึงไปไหนแต่มึงเมาเอง กาว่านี่แม่หนุ่ยมันไม่ว่างเลยลุงแดงเออ ทำเลย ว่างจะนินทาเรื่องเปือนดูอ๋อ นี่นั่นแม่รบกับพ่อซึ่งก็ไม่ตู้กัน เปลือ พอพอนั่นเมาทุกคืนซึ่งแม่จะโกจนาแนมในราชว่าไก่ที่ไหนก็หลับจำนำพวกมังเอ้ยกูเดี๋ยวพวกมาจำนำสักทีกูรำคาญพวกที่เมาจังอู้แล้วไก่หลับจำนำพวกที่ไหนมังเอ้ย อ๋อ มันเนี่ยลุงเด้งเอาวันเบอร์ออกหน้าลุงเด้งหน้าแม่จะหลบพอวันละสามเวลา แม่มึงอันเด้ หลบเลย แทงเบอร์ไม่ถูกเลยถึงเจ้ามือก็มาทวงกาบติด ถึงไม่ได้หลบไฟหลบแต่บ่เจ้าเดียงเย็นอ๋อถึงลุงเด้งว่าเคยอะไรแพงที่สุดในโลก แล้วตามปนาเลยแล้ว เอามันต้องตามเลย นี่เลย นุยนุยเพิ่งรู้ว่าใกล้ได้แพงที่สุดในโลกเละเละปีใหม่นี่แหละ เปลือ ไอไอไอคนนั้นนะมันเป็นคนกรุงเทพแรงกลางซึ่งมันมาเจอไข่ที่บ้านเรา ซึ่งพอมันเจอไข่ซึ่งแม่กาว่าไข่ลูกแถวนี้แถวนี้ ซึ่งมันว่าไข่เหี้ยอะไรวะแพงจังเลย ซึ่งจะรู้ว่าไข่เลยแพงไข่เหี้ยอะไรแพงไข่เหี้ยอะไรวะแพงจังเลยเรามันแรงกลางมานานเลยลุงเด้ง